พวกแกจะหนีไปไหน ฮะ เร็วเข้า เธอรีบไปอย่าหันกลับมา ฮะ อย่าคิดว่าจะหนีไปไหนได้นะ ความผิดของพี่เลย เดี๋ยวเมื่อกี้เทงก็เห็นด้วยนี่นาหยุดพูดเถอะน่า หาเรื่องใส่ตัวนะพวกเธอ แย่แล้วพวกเราลืมปิดหน้าเดี๋ยวพวกนี้เห็นหน้าพวกเรากันหมดแล้ว ชอบหาเรื่องใส่ตัวนักใช่ไหม ถ้าหากพวกเธอตายก็อย่ามาโทษพวกเรากันแล้วกัน เรื่องมันมาถึงขั้นนี้แล้วทำได้เพียงแค่เรียกค่าไถ่แล้วล่ะ เรื่องนั้น พวกนายกล้าดียังไงรู้หรือเปล่าว่าพวกเราเป็นใคร มู่เสี่ยวหลอ พวกเราน่ะเป็น ก็ลูกสาวตระกูลมู่ไม่ใช่หรือไง เธอคิดว่าพวกเราจะโง่จนไม่รู้อะไรหรือไง จะบอกอะไรให้นะพวกเรากล้าทำถึงขนาดนี้แล้วพวกเราไม่สนหรอกว่าครอบครัวของเธอจะเป็นใคร ตอนนี้ตระกูลมู่กำลังถูกตระกูลหลู่กดจนไม่รู้จะเดินไปทางไหนแล้วนี่ เงินค่าไถ่จะมีจ่ายหรือเปล่าก็ไม่รู้ ขอแค่พวกนายยอมปล่อยพวกเราไปจะเอาเท่าไหร่พวกเราก็จะจ่ายพวกเรารับปากว่าจะไม่เอาเรื่องด้วย โอ้รู้หรือไงว่าฉันต้องการเงินเท่าไหร่ใจกว้างจังนะก็แค่ลูกสาวบุญธรรมของตระกูลมู่เองนี่ ลูกสาวบุญธรรมไม่จริงนะ พวกแกบ่นพึมพำอะไรกัน ลูกพี่ครับเหมือนว่าผมจะเคยเห็นผู้หญิงคนนี้ เธอดูเหมือนภรรยาของหลูเจเหยียนเจ้าของหลูซือกรุ๊ป อะไรนะ หลูเจเหยียน ไม่จริงนะ แกอย่าได้พูดมั่วๆนะเว้ยถ้าหากเป็นเขาพวกเราจะไปสู้ได้ยังไง จริงๆครับเพิ่งจะมีข่าวออกมาเมื่อ2 วันก่อนถ้าลูกพี่ไม่เชื่อก็ลองดูนี่สิครับ CEO ของหลูซือกรุ๊ปได้เปิดตัวภรรยาของเขาพวกเขาทั้งสองคนงดงามดังเทพนิยายจริงๆแย่ละพวกเราตายแน่เลย ฆ่าพวกมันแล้วหนีไปเลยดีไหมลูกพี่ นั่นมันหลูซือกรุ๊ปเลยนะเว้ยพวกเราจะหนีรอดได้ยังไง <laughs> ไม่นึกเลยว่าเธอจะเป็นผู้หญิงของหลูเจเหยียนพระเจ้าสร้างเข้าข้างฉันจริงๆ พวกแกจะกลัวอะไรนั่นมันหลูซือกรุ๊ปเลยนะอย่าว่าแต่เงิน5 ล้านเลยค่าไถ่500 ล้านหมอนั่นก็จ่ายได้พวกเราจะรวยแล้วเว้ย ถ้าเราได้เงินค่าไถ่มาแต่เราอาจจะไม่มีชีวิตรอดใช้เงินพวกนั้นเลยนะลูกพี่พวกเราจะไปสู้กับหลุยส์กรุ๊ปได้ยังไงผมว่าพวกเราปล่อยพวกนี้ไปเลยดีไหมเผื่อว่า ปล่อยไปทำบ้าอะไรของพวกแกวะ ถ้าหากไม่ใช่เพราะหลู่เจเยียนมันไล่พ่อของฉันออกจากหลู่ซือกรุ๊ปแถมยังบีบจนให้ท่านไม่มีทางออกจนฆ่าตัวตายฉันจะตกต่ำถึงเพียงนี้และมาอยู่กับพวกแกได้ยังไง ก็แค่ยักยอกเงินบริษัทเล็กน้อยและเก็บเกี่ยวผลกำไรบางส่วน คนที่อยู่ตำแหน่งแบบนั้นใครจะไม่ยักยอกบ้างล่ะพ่อของฉันขอร้องมันแทบตายก็ไม่เห็นว่ามันจะยอมปล่อยเลยนี่แล้วทำไมฉันจะต้องปล่อยไอ้บ้านี้ด้วย ฉันจะบอกพ่อแกไว้นะฉันจะทำต่อแม้มันจะฆ่าฉันก็ตาม ถ้าใครที่มันกล้าหักหลังฉันแล้วก็ฉันจะจัดการมันก่อนคนแรกได้ยินไหม ตอนนี้ก็ออกไปให้หมดไปเฝ้าประตูให้ดีซะ หืม เดี๋ยวฉันจะปล่อยพวกเธอไปเดี๋ยวนี้พอออกไปแล้วก็ ต้องบอกกับประธานลูว่าฉันไม่เกี่ยวข้องล่ะอย่าลืมนะอย่าลืมล่ะมีแค่เจ้าบ้านนั่นที่เป็นคนออกคำสั่ง หืม บ้าเอ้ย ทำไมมัดแน่นจังวะ ฉันบอกไปแล้วไม่ใช่หรือไง ถ้าหากทรยศฉันจะต้องเจอจุดจบแบบไหน หุบปากให้หมดซะ ไม่งั้นพวกเธอได้เป็นแบบนี้แน่ ลูจะเย็นมันชอบแบบนี้เองสินะ น่ารักขนาดไหนเชียว อย่ามาทำตัวแบบนี้นะเว้ยเพีย คิดว่าฉันอยากใช้ของเหลือต่อจากลูจะเย็นหรือไง ได้ยินมาว่าเจ้านั่นรักเธอหลงเธอมากเลยนี่ แค่จ่ายค่าไถ่เธอสัก100 ล้านขนหน้าแข้งมันคงไม่หล่นหรอกใช่ไหม ยังจำเบอร์สามีตัวเองได้หรือเปล่าเบอร์ส่วนตัวน่ะอย่าได้คิดโทรไปที่บริษัทเซลล่า บอกเบอร์มาอย่าตุกติกล่ะถ้าให้เบอร์ผิดโดนแน่188 3266หืม ฮัลโหลหลุดเย็นใช่ไหม ภรรยาของแกอยู่กับฉันถ้าหากอยากได้ตัวคืนให้เตรียมเงินสดไว้50 ล้านแถมน้องเมียให้ด้วยแล้วแต่แกจะจัดการคุ้มใช่ไหมล่ะ เฮ้ได้ยินไหมวะรีบตอบมาเซ่ถ้าไม่เชื่อฉันจะส่งหลักฐานให้แกดูสักหน่อยเป็นไง เป็นบ้าอะไรของแกฮะส่งเสียงอุ้ยตั้งแต่เมื่อกี้นี้แล้ว อยากตายนักหรือไง อะไรนะต้องรับประกันว่าตัวประกันจะปลอดภัย น่ารำคาญจริงๆรอเดี๋ยว ถ้ายังอยากมีชีวิตรอดคงรู้นะว่าควรจะพูดอะไรบ้าง เย่เย่ พูดสิวะ หรือจะให้นางนั่นที่นอนอยู่ข้างๆต้องเลือดตกยางออกถึงจะยอมพูด แจ้งตำรวจไปเลยอย่าสนใจฉันหมอนี่มันไม่ได้หวังดีอย่ามานะ อยากตายนักสิไหมเปีย ได้ยินแล้วใช่ไหมถ้าหากไม่อยากให้พวกมันตายแล้วก็พรุ่งนี้6 โมงเช้านำเงินสด50 ล้านมาที่โกดังเก็บของชานเมืองตะวันตก233มาคนเดียวล่ะ นั่นมันไม่ใช่เบอร์โทรของหลูเจเหยียนนี่ นั่นมันเบอร์ของพี่มู่เชนเยพี่มันบ้า ขอโทษนะ ฉันก็ไม่อยากทำแบบนี้หรอกแต่ว่าพวกเขาน่ะเกลียดหลูเจเหยียนถ้าเกิดเขามาพวกนั้นไม่ปล่อยเขาไปแน่เพราะงานจะให้เขามาไม่ได้ แล้วถ้าหากพี่ชายมาเขาจะปลอดภัยหรือไงพี่นี่มันเห็นแก่ตัวจริงๆ พี่ได้คิดบ้างหรือเปล่าถ้าหากเจ้าพวกนั้นรู้ว่าคนที่มาไม่ใช่หลูเจเหยียนพวกเราไปหลอกมันพวกมันจะทำยังไงกับเราพี่ได้คิดบ้างไหม ขอโทษนะ ขอโทษนะพี่แล้วก็ลูเจเหยียนอย่ามาเลยนะขอร้องละ ท่านครับ ได้เรื่องแล้วเหรอ เปล่าครับแต่เรื่องที่ท่านสั่งให้จับตาดูตระกูลมู่ ตอนนี้คุณชายใหญ่ของตระกูลเคลื่อนไหวแล้วเขาโอนเงินจากต่างประเทศมาตลอดทั้งคืนเหมือนกำลังทำการฟอกเงินครับ และคนของพวกเราได้คอยจับตาดูอยู่ตลอดเหมือนว่าเขากำลังจะออกไปที่ไหนสักแห่ง ออกไปข้างนอกตอนกลางดึก จะให้ส่งคนไปหยุดและซักไซ้เขาไหมครับ ไม่ต้องเตรียมรถตามเข้าไป ครับ อยู่นิ่งๆนะ ฮะ บอกให้อยู่นิ่งๆไม่ยอมฟังอยากตายหรือไง จะถึงเวลาแล้วในละคน ลู่เจเหยียนคงจะไม่ได้จะปล่อยให้พวกเธอตายหรอกใช่ไหม มาสักทีนะ นั่นมันอะไร แกเป็นใครลูจะเหยียนล่ะ พวกเธอเป็นน้องสาวของฉันและเป็นคนรับสายนั่นเอง ฉันเอาเงินมาแล้วปล่อยพวกเธอไปซะ ก็ได้ พวกเธอสองคนรวมหัวกันหลอกฉันใช่ไหม พวกแกต้องการเงินไม่ใช่หรือไง ใครให้มันก็เหมือนกันนี่ ถ้าหากยังไม่พอจะเพิ่มก็ได้ ใครสนเรื่องเงินกัน แล้วก็นะ กล้ามาหลอกฉัน พวกแกจะต้องชดใช้ ฮะ แกกล้าหรือไง หยุดนะ หืม เอ้ย ดูนี่นะ ถ้าหากฉันวางมีดลงไปสองคนนี้ก็จะหล่นลงไปดังตุบ สมองระเบิด แกกล้าเหรอ จะลองไหมล่ะ อย่านะ แกต้องการอะไร ก็ได้จะให้โอกาสพ่อแกอีกครั้ง เลือกคนหนึ่งสิ ว่าไงนะ ฉันจะนับถอยหลังและจะทำการตัดเชือกนี้ แกแค่รีบวิ่งไปรอเพื่อจะช่วยใครสักคนหนึ่งไม่ใช่หรือไงเจ้าโง่ ไม่ได้ ฉันอยากช่วยทั้งสองคน ถ้าเงินแค่นี้ไม่พอฉันจะเพิ่มให้อีกก็ได้ ถ้าแกต้องการอะไรเพิ่มก็บอกมาได้เลย แกคิดว่าฉันในตอนนี้ยังสนใจเงินอยู่อีกหรือไง นี่คือสิ่งที่พวกแกต้องชดใช้เพราะมาปั่นหัวคนอย่างฉัน รีบเลือกล่ะ ฉันจะเริ่มแล้ว เดี๋ยวก่อน ขอให้ฉันคิดก่อน ฉันแนะนำให้แกเลือกเธอคนนั้น เพราะว่าฉันยังอยากเห็นใบหน้าอันสิ้นหวังของลูเจเยียนไม่ได้เห็นว่าภรรยาของตัวเองตายอย่างอนาถ เอาละฉันจะเริ่มนับแล้วนะ ถ้ายังเลือกไม่ได้ยายพวกนี้ก็จะตายทั้งสองคน เดี๋ยวก่อน 5ทำไงดี 4 3ดูเหมือนว่าแกจะเลือกได้แล้วสินะ เหรอ ลูเจเหยียน ไม่เป็นอะไรนะ ไม่เป็นไรแล้ว ฉันขอโทษนะ ฉันไม่ได้ทิ้งเธอไว้ที่บ้านคนเดียวเลยแท้ๆ นายพูดอะไรของนายนะ ปล่อยได้แล้ว ปลดเชือกให้ฉันก่อน ไปจับเขาซะ ครับ ฮ่าฮ่าฮ่าลูจะเย็นในที่สุดแกก็มาแล้วสินะ อะ ลูจะเยียนเฮ้ ปัง ไปตายซะ ฮะ เอ๊ะ เย่ อย่าพูดอะไรเลย ฟังฉันนะ คำถามเมื่อคราวก่อนที่นายถามฉันบนรถ เหมือนว่าฉันจะได้คำตอบแล้ว หยุดพูดสิ อย่าขยับด้วย ฉันจะพาเธอไปโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้ หลิงเฉิงออกรถไปโรงพยาบาลเร็วเข้า ฉันจะบอกว่า ลูจะเหยียนฉัน เหมือนว่าฉัน รัก เอ๊ะ